สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีตาชั้น มีตาสองชั้น แต่ว่าไม่ชัดนะคะ มาฟังทางนี้นะคะ วันนี้เรามีวิธีการนวดให้ตามัน จาก ตาชั้นไม่ชัดนะคะ ให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ วิธีการนวดนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับของเจ้าเองนะคะ แต่ก่อนจะเป็นคนที่ตาไม่ค่อยมี ตาเป็นคนที่มีชั้นตาสองชั้น แต่ว่าเป็นคนที่ชั้นตาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคล้ายๆกับตามันจะแบบบวมๆขึ้นมา แล้วมันไม่ค่อยชัดตามันจะดูเล็กนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตาสองชั้นอ่ะมันจะชัดเจนขึ้นมากๆนะคะ ดูนะคะ อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้กล้องนะคะ กล้อง กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ ถ้าเป็นกล้องธรรมดามันจะชัด เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตอนที่ยังไม่แต่งหน้ายังไม่กรีดตานะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปต่อเอารูปตอนที่ยังไม่ได้นวดนะคะ มาให้ดูนะคะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูวิธีการนวดนะคะ ว่าการนวดตาให้มันดูเป็นสองชั้นให้มันเด่นขึ้นนะคะ ต้องเรานวดแบบไหน วิธีง่ายค่ะ เราก็จะมีข้อปฏิบัติดังนี้นะคะ ตื่นตอนเช้าขึ้นมานะคะ บางคนตื่นเช้าขึ้นมา ตายังไม่ลืมยังไม่อะไรเลยนะคะ ไปล้างหน้า แต่ว่าเดี๋ยวจะมีวิธีการแบบนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะยังไม่ล้างหน้านะคะ จะปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาก่อนนะคะ ให้ตาเราแบบว่าลืมตาแบบ ตาแบบลืมตาแบบสะดวกสะดวกไม่แบบเบลอๆนะคะ ปล่อยให้มันน้ำตาไหลออกนะคะ ขี้ตาอะไรก็ช่างน้ำตาอะไรก็ช่างมันไหลออก จากที่มันตาบวมๆอะค่ะ มันก็จะลดลง มันก็จะไม่บวมเพราะว่ามันมีน้ำตาไหลออก ยังไม่ไปล้างหน้าค่ะ ตัวนี้ก็เช็ดๆออกนะคะ ทีนี้นะคะ พอมันหายเบลอแล้ว ตาหายบวมน้ำตาไหลออกหมดแล้วนะคะ เราก็ไปจัดการล้างหน้านะคะ ตอนที่เราล้างหน้านะคะ เราก็ใช้มือนะคะ ใช้นิ้วกลางตัวนี้นะคะ ล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็นวดขึ้นนะคะ นวดลง นวด นวดขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะคะ นวดขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ กดนะ กด กดนะคะ แล้วก็นวดลงแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการนวดจมูกไปในตัวด้วย แล้วก็เป็นการนวดหัวตาเราด้วยนะคะ แต่ก่อนนะคะ จะเป็นคนที่หนังตาแบบชั้นตาไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยแบบว่า ลองวิธีการนวดแบบนี้ดูนะคะ เป็นคนที่แบบว่าคล้ายๆกับว่า มันจะเป็นเอ็นเส้นเอ็นยึดตรงนี้ค่ะ มันจะแบบ มองไม่ค่อยชัด มันเหมือนกับมีอะไรมายึดตรงนี้ ก็เลยนวด มันก็เลยมีชั้นหนังตาโดยอัตโนมัติเลย จากนั้นมาก็นวดมาตลอดนะคะ แล้วก็หนังตาชั้นตามันก็เด่นขึ้น แล้วก็ตาก็ดูโตขึ้นด้วยนะคะ วิธีการนวดค่ะ แล้วก็คือกดจุดตรงนี้ค่ะ กดจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็นวดนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ก็นวดละค่ะ นวดนะคะ นวดแล้วก็ ดึงจมูกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แบบนี้ มัน ถ้าเป็นเด็กนะคะ ถ้าเป็นเด็กหรือว่าถ้าเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะ จมูกมันก็จะโด่งขึ้นด้วย แต่สำหรับตัวเจ๋วเองนะคะ ตอนนั้นนะคะ ประสบการณ์ก็คือเคยไปเสริมจมูกนะคะ ทีนี้นะคะ จมูกมันจะทะลุ ก็เลยไปถอดซิลิโคนออก พอถอดออกจมูกมันจะบุ๋มตรงนี้ค่ะ บุ๋มตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้คล้ายๆกับมันมีน้ำหนองหรือว่าอะไรไม่รู้มันไหลลงตรงขอบตา มันปวด มันเป็นเส้นเอ็นยึดนะคะ ก็เลยใช้วิธีการนวด นวดมาตลอดเลย นวดให้รอยบุ๋มมันตื้นขึ้น แต่พอเรานวดจมูกให้รอยบุ๋มมันตื้นขึ้นตรงนี้ค่ะ นวดตรงนี้ใช่ไหม มันก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองทางก็คือ เนื้อจมูกเต็มขึ้น และเราได้ตาสองชั้นเด่นชัดขึ้นนะคะ ตามันดูโตขึ้น ค่ะ สำหรับใครที่แบบว่า ตาชั้นสองชั้นเนี่ยมันไม่ชัดนะคะ ก็พยายามทำแบบนี้ค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็นวดขึ้นแบบนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ตอนที่เราอาบน้ำล้างหน้านะคะ แล้วก็กดตรงนี้เนี่ย กดตรงนี้ค่ะ ตรงหัวตาเราเลยนะคะ กดตรงหัวตาแล้วก็เราก็กดเข้ามาตรงขอบริมขอบจมูกเรานะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เราก็จะเห็นช่องมันเป็นโบๆตรงหัวตานะคะ กดเลยค่ะ แล้วก็ลูดนะคะ ลูดมาอย่างเงี้ยนะคะ กดแล้วก็ลูดมาอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้ตาสองชั้นแบบเด่นชัดอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าประสบการณ์จริงนะคะ ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราตึงเราก็จะนวดแถวๆคลึงแบบเนี้ย คลึงแบบเนี้ยมาเนี่ย มาถึงมาแล้วก็บิดกดกระหมับอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกตึงๆเวลาเรานวดนะคะ เนี่ยแล้วก็นวดอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ตามันก็จะชัดค่ะ หัวตามันก็จะชัดขึ้น จากที่แบบว่าตาเราไม่ชัดนะคะ หนังตาแบบว่าสองชั้นอยู่ แต่ว่ามันคล้ายๆกับว่ามันจะ มันจะไม่เห็นชั้นตาเด่นชัด จากนั้นมามีแต่คนทักค่ะว่าไปทำตามาเหรอ แต่ว่าไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทำตาเลย มัน มันได้ผลประโยชน์จากการนวดตรงนี้ค่ะ นวดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมาก็นวดมาตลอดนะคะ แล้วตามันก็ได้แบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมีตาสองชั้นที่แบบเด่นชัดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าตาหลบอยู่ข้างในนะคะ ชั้นตาหลบอยู่ข้างใน ถ้าอยากให้มันเด่นขึ้นลองนวดวิธีนี้ดูนะคะ ก็ใช้เวลาการนวดนานไหม ก็คือว่า เริ่มนวดตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง แล้วก็มันทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เราอาบน้ำล้างหน้าใช่ไหม เราตื่นเช้าขึ้นมาอย่าเพิ่งไปล้างหน้านะคะ ก็คือปล่อยให้น้ำตาขี้ตาอะไรมันออกไหลออกมาก่อน แล้วเราค่อย ไปล้างหน้านะคะ ในช่วงที่ล้างหน้าเราก็นวดไปด้วยค่ะ นวดไปด้วย ถ้าสมมุติว่าเรานั่งเล่น นั่งเล่น หรือว่าอาบน้ำเสร็จตอนเย็นๆใช่ไหมคะ อาบน้ำเสร็จตอนเย็นๆ เราทาครีมแล้วก็นวดไปด้วยเหมือนกันค่ะ นวดไปด้วยเหมือนกันนะคะ มันก็จะเห็นผลนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เห็นผล เราจะเห็นผลเริ่มตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นไป เราก็จะเห็นผลเด่นชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะช่วยให้ตาเราดูเด่น เด่นขึ้น แล้วก็โตขึ้นด้วยนะคะ วิธีการนวด และถ้าเรานวดจมูกไปด้วย จมูกเราก็จะได้แบบ สันจมูกเนื้อจมูกขึ้นมาค่ะ ตรงไหนที่มันเป็นรอยเป็นแผลเป็นนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นรอยแผลเป็นนะคะ เราก็กดๆนะคะคลึงๆคลึงๆแล้วก็นวดนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เนื้อมันเต็มขึ้นนะคะ เนื้อมันเต็มขึ้น ตอนนั้นมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ มันแบ่งมากเลยนะคะ จมูกก็แบ่งมากเลยนะคะ พอมานวดจมูกนะคะ นวดขอบริมตาเงี้ยนะคะ มันก็ได้ทั้งจมูกได้ทั้งตาเลยค่ะ ตาก็เด่นขึ้นเป็นสองชั้นนะคะ จมูกก็ จากที่มันบุ๋มๆมากๆอะค่ะ มันก็ตื้นขึ้นมานะคะ ตื้นขึ้นมา แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่ามันจะดีกว่าที่เราไม่นวด เพราะว่าเนื้อมันจะเต็มขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมีตาสองชั้นนะคะ ที่เด่นขึ้นแล้วก็ตาโตขึ้นลองเอาใช้วิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาย้อนไปดูคลิปนะคะ ที่ยังไม่นวดตานะคะ แล้วก็คลิปหลังนวดตาตอนที่ถ่ายแบบว่าหน้าสดเลยนะคะ จะให้ดูนะคะว่าตามันเด่นขึ้นขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพก่อนที่ยังไม่นวด จมูกและก็ตานะคะ อันนี้ไม่ได้ไปทำจมูก ตอนนี้ยังไม่ทำจมูกนะคะ มันก็ยังหนังตาชั้นตามีสองชั้นแต่ก็ยังไม่เด่นชัดนะคะ นี่ตัวนี้นะคะก็ ทำจมูกมาแล้วนะคะ ทำจมูกมาแล้วนะคะ มันก็สูงเกินไปตาก็ยิ่งไม่เห็นอีกนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำนะคะ ตาไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นคนมีหนังตา มี มีชั้นตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะหลบอยู่ข้างในอะค่ะ มันจะไม่ค่อยเด่นค่ะนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่เห็นชัดเลยนะคะ มันจะมีหนังตา เนี่ยตอนนี้ หลังจากที่ถอดจมูกแล้วก็นวด นวดตานะคะ นวดจมูกมาเรื่อยๆนะคะ ชั้นตาก็จะเห็นเด่นชัด ตัวนี้หน้าสดนะคะ จะเห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ เห็นไหมชั้นตายังไม่กรีดตา มันจะเห็นชั้นตาชัดมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมกรีดตามันก็ยังเห็นชั้นตาค่ะ มันจะทำให้ตาเราดูเด่นขึ้นค่ะ การนวดนี้มันก็เห็นผลนะคะ เจ๋วก็เริ่มนวดตั้งแต่ ปีหกหนึ่ง พูดตรงๆนะคะ ก็คือนวดมาตลอด แต่ที่เห็นผลเด่นชัดก็คือเริ่มตั้งแต่หกเดือนนะคะ เริ่มเห็นแล้วหนังตาแบบ ตาเริ่มโตขึ้นนะคะ แล้วก็ชั้นตาเริ่มเห็นเด่นชัดขึ้น ก็เลยแบบว่า มีความภาคภูมิใจอะค่ะ ก็เลยนวดมาตลอดนะคะ เราก็เลยนวดมาตลอดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเวลาถ่ายรูปนะคะ ตาเราก็จะเด่นมากเลยนะคะ เวลาเราถ่ายรูปดวงตาเราก็จะเป็นประกายค่ะ เพราะว่าหนังตาเรามันชัดนะคะ ชั้นตาเรามันชัดนะคะ เป็นตาสองชั้นที่เด่นชัดมากๆนะคะ โดยวิธีการนวดนี้นะคะ จะถ่ายภาพไหนมุมไหนนะคะ ตาเราก็ยังเด่นชัดเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าประกายสวยขึ้นหวานขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทำให้เราดูหวานขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีจมูก ซิลิโคนแล้วนะคะ ก็เป็นจมูกที่จมูกแท้เลยนะคะ แล้วก็นวดจมูกให้หนังจมูกมันขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือเราได้สอง สองต่อนะคะ ก็คือนวดจมูกแถมได้ตาด้วยนะคะ เพราะว่าเรานวดตรงหัวตาค่ะ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ และก็ง่ายที่สุดนะคะ ทำให้หนังตาเราเด่นชัดขึ้น ใครจะเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะคะ ลองทำดูนะคะ มันไม่ทำให้เราเสียเวลาค่ะ แล้วก็ทำตอนเช้าๆนะคะ ตอนที่เราล้างหน้านะคะ แล้วก็ขึงขึงขึงไปด้วย แล้วก็ตอนที่เราทาครีมแล้วก็ขึงขึงไปด้วย แล้วนั่งเล่นแล้วก็เอามือมาขึงขึงแล้วก็นวดนะคะ เห็นไหมคะ ภาพไหนภาพไหน ชั้นตาก็เด่นขึ้นทุกชั้นเลยนะคะ ก็ดูแบบดูหวานขึ้นนะคะ ค่ะ ดูคลิปเสร็จรู้สึกถึงความแตกต่างไหมคะ ระหว่างก่อนนวดกับไม่นวดนะคะ แตกต่างขึ้นเยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมใช้วิธีนี้ไปใช้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเซอร์เซอร์แจ๋วให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาฝากอีกนะคะ